ไปไปกวดเพราะว่าคอกินเลือดเย็นเบิดแค่แข้งขามื้อนี้ค่ะ
บ่
ตามมือตามแข้งขานี่ตอนไปกวดนะตอนบ่ได้กินยาเพิ่นนะเอายาวางยามาให้กิน
ไปเติงเนาะ พังเบิ่งกินยาชุดนี้ก่อนเนาะ
โดย
ถ้าอาการยังบ่ดีขึ้นไปก็คือสิกวดใหม่ไปอีกเรื่อยๆเนาะเอ้ยเนาะ
โดยไฟผ้า
ใบตัวนี้ตัวเพิ่นซองไฟผ้าเอ็กโกเนาะ
ใบโกบ่หรือแบบใด
กราบสำบายดีสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเด้อเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็มาพบพ่อก็สาวไลในมื้อนี้กับแพ่เนาะ ก็สาวไลก็ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาบ้านน้องเข็มพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยก็คือมีหลายคู่หลายคนมาถ่ายทำน้องเนาะก็ ทางสาวไลก็ได้มีโอกาสเดินทางเข้ามาถ่ายทำน้องหรือว่ามาอัปเดตอาการของน้องกับแม่นแม่พี่น้องเลยเนาะโดยเฮาก็อยากมาถามเรื่องอาการของน้องเพิ่นเนาะโดยก็พากันไปติดตามรับชมอาการน้องเข็มพร้อมๆกันเลยเนาะว่าตอนนี้เป็นจังไดแน่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยว่าตอนนี้เฮาก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นเลยเนาะโอเคเนาะตอนนี้เฮาก็สิย่างเข้าไปหาน้องเพิ่นเลยเนาะแม่พี่น้องเลย
โดย
โดยเพราะว่าเฮาก็มาหาเพิ่นเป็นครั้งแรกกับแม่นแม่พี่น้องเลยเนาะ โดยและอีกอย่างก็คือทางสาวไล่ก็ได้รับชมติดตามเบิ่งคลิปน้องเพิ่นอยู่เนาะ ก็คือหลายคู่หลายคนก็มาอัปเดตเรื่องอาการของน้องให้แหละเนาะว่าตอนนี้เป็นจังไดแน่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เพิ่นก็ได้นั่งอยู่ใน ตูบน้อยเนี่ยก็แม่เพิ่นเนาะโดยอาสำบายดีเด้อเอ้ยเด้อโดย เนาะก็คือทางเฮาก็เป็น มาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นน่ะก็มาครั้งแรกก็แม่นเนาะเอ้ยเนาะ โดย โดยอ่าเป็นจังไดเอ้ยก็คือเฮามาครั้งแรกก็ ตอนนี้ทางเอื้อยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ
กินนะ
โดย ก็คือเอื้อยนี่ชื่อหยังเนาะเอื้อยเฮาบ่ได้รู้จักชื่อ
ซื้อซื้อแหละ
ชื่อเอื้อยแหล่เนาะ
โดย
โดย ก็คือเฮาก็เคยเห็นอยู่นำคลิปแต่ละคนเนาะหากแต่ก็
โดย เอ้ยหมด
ฮู้แต่ชื่อน้องเข็มเพิ่นเนาะโดยทางเอื้อยนี่ก็เฮาก็จื่อเพิ่นบ่ได้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย โดย
โดยเป็นจังไดในอาการน้องเพิ่น
ยังเมื่อยอยู่เฮาก็กินยาอยู่โดย
ยังเมื่อยอยู่เนาะ อื
กินยาแล้วยังพังเบิ่งก่อนพังเบิ่งมื้อแลง
ม ก็คือเพิ่นกินยามาแล้วก็คืออาการง่วงเนาะ
กินยา โดย
โอ้
พังเบิ่งมื้อแลงเบิ่งคันแม่นว่า ยังเมื่อยอยู่ก็สิโทรใส่เพิ่นนะ ว่าเป็น
โทรถามอาการเพิ่นว่าเป็นจังไดน้องคือเมื่อยจั่งซี้บ่
โดย โดย
เออ
โทรถามเบิ่งเพิ่น
ก็คือแบบเพิ่นกินข้าวกินน้ำหยังได้ซะเอื้อยปกติบ่
กินกินแล้วข้าวนะกินปกติข้าวนะ
อืม เพิ่นตอนนี้เพิ่นเมื่อยแฮงบ่ได้ไดนี่นะ
เมื่อยอะไรยังเมื่อยอยู่
ตั้งแต่กลับมาแต่หาหมอก็นอนซื่อเลยแม่นบ่
นอน
โอ้
แต่มาแต่หาหมอแล้วก็นอนเลย
อื
หรือว่ายากลุ่มบ่หรือแบบใด
ม ก็ย้านแบบยากลุ่มก็แม่นเนาะเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ไปหาหมอเพิ่นได้สิถือฉีดยาได้เนาะ
โดย บ่ได้ฉีดยานะกินเพิ่นเอาให้กิน
ใส่กินยาเอา
โดย
โอ้ อืมเนาะตอนนี้น้องก็เมื่อยนอนแอกแดกอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย แต่ละมื้อเพิ่นกินข้าวก็แซ่บอยู่บ่เอ่ย
ก็ กินก็บ่ได้หลายดอกกินก็ได้
กินเล็กน้อยเนาะ
โดยก็บ่แซ่บบ่แซ่บนะ
อื
คันคนกินข้าวแซ่บมันสิกินหลายแน่เนาะ
ม โดยแม่นแม่น
นี่กิน แซ่บๆจับๆแล้วก็ยานะ
อืม
อืม
โอ้เพิ่นก็กินก็กินบ่หลายเนาะ
โดย
โดย แล้วคือไปหาหมอเพิ่นว่าเป็นหยังแน่ซะเอ่ย
เป็น คอกินเลือด
เป็นข้อกินเลือด
โดย
ที่ว่าโรคหัวใจนะมันบ่แม่นบ่หรือว่าจั่งใด
อันมันเช้าแล้วเพิ่นว่า
โอ้
เช้าแล้วเพิ่นว่านะ
ก็คือโรคหัวใจนี่เซาแล้ว
อัน โดย
แล้วคือมาเป็นข้อกินเลือดแทน
คอกินเลือด
อืม
เป็นคอกินเลือดแล้วก็เป็น หยัง เลือดขาวหลายบ่หรือแบบใดแหละ
อืมก็คืออาการนี่แบบ
เลือดเลือดขาวขึ้น
มีเลือดขาวขึ้น
หลาย โดย
ทำให้น้องเมื่อยเนาะ
โดย
อืม แบบอันข้อกินเลือดนี่อาการมันเป็นแบบใดเอ่ยครั้งแรกเป็นแบบใด
มัน เมื่อยได้ มันจากเมื่อยนั้นเมื่อยมาโลด
โอ้
บัดเมื่อยแล้วก็โยบนั่งลงแล้วก็เมื่อยแม่เฮาเมื่อยได้ได้ว่ะ
อืม
แม่ว่าบ่จักว่าเพิ่นเมื่อย เอิ้นไป
อืม
บัด ไปไปกวดเพราะว่าคอกินเลือดเย็นเบิดแค่แข้งขามื้อนี้ค่ะ
บ่
ตามมือตามแข้งขานี่ตอนไปกวดนะตอนบ่ได้กินยาเพิ่นนะ
อันนี้ก็คือว่าอุ่นขึ้นแล้วแม่นบ่
โดยอุ่น้
โอ
มีอุ่นมาแล้วนะ
อืม
ตะกี้มันสิเย็นคือน้ำนี่บายเบิ่งเย็น
บ่แล้วก็เย็นคือเราเอามือแช่น้ำแข็งเนาะ
โดยแบบนั้นแหละ
อุ้ยโทษ อ๋อโดยกะทางน้องเพิ่นก็เมื่อยแฮงเพิ่นก็ ตีงคิงอยู่แต่เพิ่นก็บ่สามารถลุกขึ้นมาคุยได้เนาะเพราะว่าเพิ่นเมื่อยแฮงเนาะ
โดย โดย
โดย โดย เป็นจังไดแน่น้องล่ะ ฮะโอ้ก็คือเอื้อยมาเยี่ยมยามครั้งแรกเนาะก็เห็นน้องนอนอยู่แบบนี้เฮาก็
โดย
บ่จักได้เฮ็ดคือกันเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ก็มีแต่หลายคู่หลายคนมาก็ให้กำลังใจน้องเพิ่นนั่นแหละ ก็คือเว้าหั่นแหละเนาะเอื้อยเนาะก็
โดย
การเป็นอยู่เฮาก็บ่มีแน่เนาะ
โดย
ก็ลูกมาเป็นไซซี่แล้วก็ อุกใจนี่แม่นบ่
โดย
อืม โดย แบบอยู่กันจักคนซะนี่เอ้ย
สี่
สี่คน
สี่คน
ใส่ไปใส่เบิดคือเห็นแต่เอื้อยกับน้อง
พ่อกับลูกไปเลาะชวนให้เพิ่นเลาะชวนอ้อยนี่
อืม
เลาะชวนอ้อย
เลาะสวนอ้อยเพิ่นจ้างบ่
โดย เพิ่นเผาให้เพิ่นนี่แหละ
อืม
กระจ้างอะไรเพิ่นเผาเผาให้เพิ่นเลย
โดยโดย อันน้องน้องน้องเข็มนี่เพิ่นเป็นได้จักปีแล้วเอ้ย
แต่เพิ่นเป็น อยู่ บ่สังเกตได้นะว่าเพิ่นเมื่อยนะเจ็ดแปดปีแล้ว
หากแต่ก็บ่ได้ใส่ใจแม่นบ่
บ่ได้ใช้ใจแล้ว
ก็คิดว่าเมื่อยธรรมดา
ก็ว่าเมื่อยธรรมดา
เออ
ตะกี้ก็เบาเตียงมาช่วยแต่เพิ่นเอาไปกวดนะเป็นหัวใจหัวใจ เต้นผิดจังหวะเพิ่นเว้านะ
โอ้แต่กี้พุ่นบ่
แต่สามปีผ่านมา
อืม
แต่ไปกวดอีกบัดนี้หั่นอยู่คลินิกเพิ่น กวดเอ็กโกพร้อมยังหลายอย่างเพิ่น เพิ่นเลยเว้าว่า
อืม
คอกินเลือดเพิ่นว่านะแล้วก็
อืม
เลือดขาวขึ้น
แล้วอันไปหาหมอเลือดขาวหลายนี่เพิ่นได้เติมเลือดเติมหยังให้อยู่บ่
ก็ ยังบ่ได้เติมเพิ่นเอายาวางยามาให้กิน
ยังบ่ได้เติมเนาะ พังเบิ่งกินยาชุดนี้ก่อนเนาะ
โดย
ถ้าอาการยังบ่ดีขึ้นไปก็คือสิกวดใหม่ไปอีกเรื่อยๆเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยโดยเฮาก็ คือเว้านะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางน้องเพิ่นก็คือเห็นแหละเนาะเพิ่นก็บ่สามารถลุกขึ้นมาคุยนำ เอฟ ซี เพิ่นได้เนาะเพราะว่า
เพิ่นเมื่อยเลยจ้ะ
เพิ่นเมื่อยเนาะก็
เพิ่นเมื่อย
เอฟ ซี ก็ให้เข้าใจน้องนำเนาะโดยเพราะว่าลางคนก็เป็นหยังน้องคือนอนคือบ่ขึ้นมารับแขกจังซี่บ่แม่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดยบ่แม่นเพิ่น
ก็คือน้องเพิ่นต้อนรับบ่ได้ก็คือเพิ่นเมื่อยแฮงเนาะ
โดย
โดย แล้วน้องเพิ่นได้กินข้าวกินน้ำแล้วบ่เอ้ย
กินแล้วกินแล้วโดย
กินแล้วเนาะ โอ้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบขออนุญาตถามอีกเนาะเอ้ยก็คือเพิ่นเป็นที่สามปีครั้งแรกนี่
โดย
คือเป็นโรคหัวใจแม่นบ่
โดย
ได้รักษาเซาแล้ว
โดย
ได้มาเป็นข้อกินเลือดนี่หากะผ่านมาจักเดือนจักปีซะ
แต่เราก็ไปกวดพ่อตะกี้ก็เพิ่นเมื่อยแล้วบ่จัก ว่าจักเป็นแต่นานปานใดหรือว่าเป็นช้าส่ำใดหั้นนะ
บ่ฮู้เลย
บ่รู้เราก็ไปกวดเพิ่น แม่บุญว่า สาวบุญเพิ่นมาช่วยมานั่นมาเบิ่งมานั่นน่ะเพิ่นเอาไป
อื ม ก็คือเห็นอาการน้องเมื่อยแห้งๆนี่ก็คือพาไปแล้วจังได้ฮู้ว่าคอกินเลือด
เพิ่นอีตนสงสาร โดยโดย
โอ้ โดยโดยเนาะ
ตะกี้ก็บ่จัก
แต่กี้ก็บ่จักแม่นบ่ก็
ตะกี้ก็ว่าเป็นหัวใจ
อืม
แม่ก็ว่าเพิ่นเป็นหัวใจก็ซื้อยาน้ำดำน้ำนั้นมาให้กิน
ก็คือยันว่าเพิ่นเคยเป็นแต่เก่ามาเนาะ
คัน โดย เอายาน้ำดำมาให้กินเพิ่นไข้แน่มีแห้งเพิ่นเว้านะก็บ่ได้เมื่อย
อืม โดย
ไอสามมื้อค่ะ
อืม
ไอแล้วเป็นเลือดไอนะ
โอ้
แล้วแม่ก็ว่าแม่เฮาไอเป็นเลือดแต่ว่าเพิ่นเจ็บคอหวัดธรรมดา
อืม
แล้วก็บ่ได้ใส่ใจกินยาเอายาอำปีให้กิน
โดย
ซื้อยาอำปีให้กิน
ก็บ่ได้คิดว่าลูกสิเป็นข้อกินเลือดเนาะเพราะว่าอาการเพิ่นเคยเป็นแต่กี้บัด
โดย ก็ไปดำนาได้ค่ะไอเลือดออกหั้นนะไปดำนาอยู่หนองเขาทอง
เออ รับจ้างบ่
โดย
โอ้
ไปดำนา
แบบคือเอื้อยบ่ได้มีไร่มีนาบ่ซะ
บ่
บ่ได้มี
โดย
กินข้าวน้ำซ้ำปลาใส่ซะเอื้อย
ซื้อกินได้
ซื้อกิน
โดย
โอ้ คือซื้อกินนี่แบบ คือสมมุติว่า ซื้อกินแบบคือเพิ่น เงินไปหาเองบ่หรือว่าแนวใด
เงิน เงินออกแล้วก็ไปซื้อญาติชื่อแน่ญาติชื่อ ข้าวแน่ญาติชื่อยาให้ลูกแน่ให้พ่อแน่
ก็คือเงินที่พ่อไปหานี่บ่
โดย เงินนั่นเดือนที่อยู่นี่แหละ
อืม
อืม
เดือนหนึ่งเท่าไรเงินเดือน
ด้านหา
พอบ่ส่ำนะ
ก็บ่พอ
บ่พอเนาะคือว่าเงินล้านห้านี่บ่พอ
โดย โดยก็บ่กุ้มดอกก็ใครก็ว่าอยู่บ้าน
อืม
อยู่บ้านบัดแฮงบ่จักแนวหา
อืมเอ้าเอ้ยบ่ได้แม่นคนบ้านนี้บ่ซะ
บ่
อยู่
ดงมะแงว
อยู่บ้านดงมะแงว
โดย
โอ้แล้วมาเฮ็ดเวียกอยู่พี่เดี๋ยวอยู่พี่เลย
มาเฮ็ดเวียกอยู่พี่นะ
โอ้อันนี้ก็บ่แม่นที่เจ้าแล้วแม่นบ่
บ่
ก็ที่เพิ่นเอง
ที่ของบริษัทอันนี้ค่ะ
โอ้ก็เลยมาอาศัยเพิ่นอยู่เนาะ
โดย
อืม กะบ่แรกก็คือบ้านเกิดเจ้าอยู่บ้านดงมะแงว
บ้านเกิดแท้ก็โนนหัง
มาอยู่บ้านโนนหัง
โดย
เอาผัวอยู่บ้านดงมะแงว
มาอยู่มานำแม่
มานำแม่
โดย
โอ้สันบ่
มานำแม่
เดี๋ยวมื้อนี้ก็อยู่หันบ่มีงานเฮ็ดเดี๋ยวก็เลยได้มาเฮ็ดงานอยู่พี่
โดย
อ๋อเฮ็ดงานเผาสวนเผาหยังนี่แหละบ่
เผาปั๊มเพิ่นนี่แหละเผาปั๊มแล้วก็เผาชวน
โอ
เลาะชวนอ้อยเพิ่น้นำ
โดยโดย จังซั่นแหละเนาะมันก็ เวียกงานอยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ก็มีแต่งานสวนงานหยังนี่แหละ
โดย
<laughs> โดย
เหือ
ฮ้อนบ่อีล่ะ
เหือออกแล้วเด้นี่เนาะ
อืม
เหือออกแล้ว
เป็นไข้แน่บ่
ไข้แน่บ่ล่ะ
ไข้แน่บ่อีล่ะ
ไข้แน่อยู่บ่ลูกเมื่อยนะไข้อยู่บ่
เมื่อยอยู่บ่ลูก บ่ได้เมื่อยปานใดบ่
บ่ได้เมื่อยบ่
โอ
ถ้าแต่อยากนอ้น
อยากนอนนอนเนาะอีหล่ะนอนเนาะลูกนอนเนาะ
ยากลุ่มบ่ยากลุ่ม
เบิ่งเปิดพัดลมให้น้องเพิ่นก่อนแม่พี่น้องเอ้ยคือน้องคือสิฮ้อน
อ่า อ่า
อ่าเนาะก็ย้านว่าน้องเพิ่นฮ้อนเนาะเพราะว่า น้องเพิ่นก็ จ่อยแฮงเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
หรือว่าจ่อยสิบ่หรือว่าแนวใดหรือว่าจ่อยตอนที่เป็นนี่
ก็เพิ่นก็ขึ้นอยู่แต่เพิ่นบ่ทันได้เป็นหยังก็ได้
อื
เพิ่นเป็นนั่นแหละเพิ่นลงนะ
ม บ่
โดย
อายุน้องเพิ่นได้จักปีเอ้ย
สิบห้า
สิบห้าปี
โดย
โอ้
สิบห้าปี
ก็คือเพิ่นเป็นแต่กี้นี่ก็ หลายผ้าหลายปีตั้งแต่บ่เตียงสัมภาษณ์แต่กี้แม่นบ่
โดย
ตอนนี้ ก็เศร้าแล้วหากแต่กลับมาเป็นเรื่องอื่นอีกเนาะ
เป็นตัวใหม่อีกบัดนี้ค่ะ
เป็นตัวใหม่อีก และอีกอย่างก็เป็นนี่ก็คือคือว่าเนี่ยเนาะเอื้อยก็ อาชีพเฮ็ดเวียกก็เงินเดือนก็ส่ำนี้แม่นบ่
โดย
อีกอย่างก็ซุมื้อนี้อีหยังมันก็แพงเนาะค่าหืดค่ายาหยังก็แพง
โดย
จักอันใดสิซื้อข้าวแม่นบ่เอื้อยสิเอาเงินพาลูกไปหาหมอแน่เนาะ
โดย
โอ
หลายอ้ย่าง
โดย ก็คือไปหาหมอมื้อนี้ก็เงินทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่เอื้อย
เงินทางผู้ใหญ่ใจดีของเพิ่นนั่นแหละ
โอ้ โดยโดยเนาะ
ทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่น
ก็ดีได้ละที่ว่ามีทางผู้ใหญ่เพิ่นยังมองเห็นเนาะที่ว่าสงสารเมตตา
โดย โดย
น้องเพิ่นยังพาน้องเพิ่นพาไปหืดหาหืดหาหมอเนาะ
ก็ยัง ก็ยังดีอยู่ยังว่าเพิ่นก็ยังคิดเมตตาสงสารเนาะ
โดย อื
เพิ่นก็ยังพาไปหาหมอ
ม โดยโดย
ว่าซั่นก็พาลูกเมื่อยอยู่ไปซี้แหละ
อืม
เงินเท่าได้เงินก็จักยามใดได้มาบัด
เพื่อสิสิ้นเดือนเนาะ
ได้มาบัดสิบ่พอหมอบาดนี้
โอ
ไป้หาโรงหมอคือไปมื้อนี้ก็เบิดล้านปลายบ่
อืมทั้งค่าอยู่ค่ากินค่าหือค่ายาเนาะ
จะเข้าสองล้านแล้วถึงค่าอยู่ค่ากินก็ได้
อืมโดยโดยเนาะ
อืม
อ่าเพื่อนพี่น้องเฮ็ดก็เฮ็ดจั่งใดเนาะตอนนี้เป็นจั่งใดสยาเพิ่นน่ะเป็นแบบใดมาให้เบิ่งอยู่เอ้ยยาที่เพิ่นกินในแต่ละมื้อนะโอ้เป็นจั่งซี้บ่อืมอันนี้ยากินอันนี้เนาะเป็นมิตรเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเพิ่งยาเพิ่นเพิ่งเอาให้มาจากหาหมอเนาะ
โดย
โอ้
ยาเพิ่นเอามา
ก็หลายอย่างหลายแนวอยู่เนาะเอ้ยจักอย่างอันนี้มีอยู่หกอย่างเนาะ
โดย
แต่ยาแต่ละอย่างมันก็บ่ได้คือกันแม่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่มิดขาวโดยอันนี้น่ะคือยาหยังซะเอ้ย
เพิ่นว่าว่ายาบำรุงเด้อจ้ะ
อันนี้ยาบำรุงคือยาวิตามินเนาะ
โดย
โดยโอ้เป็นน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้เฉพาะยาเนี่ยก็คือว่าหลายเติบเลยเนาะเอ้ย
เพิ่นว่าหกแสนปลายบ่หกแสนซาวบ่
อืมเฉพาะยานี่ก็หกแสนปลายแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้แบบใบกวดใบหยังได้ซะเอ้ยเพิ่นว่าเป็นหยังแน่ซะเพิ่นได้กวดบ่บังคอบังหยังน่ะ
กวดนั่นแหละ
อื
เพิ่นกวดเบิดตามหลังตามหยังเพิ่นกวดเบิด
ม บ่อืม
โดย
โดย
หัวใจเพิ่นก็แทกเบิด
อืมเอาเอามาเบิ่งนี่ค่ะเอ้ยใบกวดเพิ่นน่ะโอ้อันนี้บ่ขออนุญาตเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็อยากเบิ่งอาการของน้องเนาะหากแต่เฮาก็เบิ่งบ่เป็นดอกหากแต่อยากเบิ่งลวดลายมันซื่อดอก <laughs> โอ้อันอันอันใบตัวนี้ตัวเพิ่นซองแม่นบ่
โดยใบตัวเพิ่นส่องไฟฟ้าบ่
อ่า ใบตัวนี้ตัวเพิ่นซองไฟฟ้าเอ็กโกเนาะมีแต่กระดูกข้างอันแต่ว่ากระดูกอีหยังนี่ก็คือปกติเบิดแม่นบ่เอ่ย
ใบเอ็กโกบ่หรือแบบใด โดยใบเอ็กโกบ่หรือแม่นใบเอ็กซเรย์บ่หรือแบบใด
อ๋อ อันนี้อันนี้น่ะเพิ่นเอิ้นใบซองไฟฟ้าอันนี้เนาะ
โดย
ในใบเอ็กโกน่ะคือตัวนี้ ตัวนี้น่ะใบเอ็กโกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยหากแต่บ่เฮาก็เบิ่งบ่เป็นดอกว่าจุดๆที่เพิ่นจ้ำไว้นี่มันคืออิหยังเนาะ
โดย
เพราะว่าเฮาเบิ่งบ่เป็นเฮาก็บ่ได้เรียนด้านนี้มาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็อ๋อก็คือเบิดหลายอยู่พอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะอืมตัวนี้ก็แม่นอืมก็คือพากันไปหาหมอนี่มีเท่าเจ้ากับลูกนี่บ่ไปนะ
ไปกับอันสาวบุญแน่แล้วก็บ่าวหยังบ่าว
บ่าว
บ่
บ่าวสีบ่
บ่าวเสือบ่บ่าวสีบ่
บ่าวสีโอ้ หากแต่ไปแต่ไปนำกันนี่มีแต่สองคนแม่ลูกเนาะแล้วก็กับเพิ่นพาไปหั้นเนาะ
โดย โดย
โดยอ่ะทั้งพ่อเพิ่นบ่ได้ไปบ่
พ่อบ่ได้ไปพ่อมันก็บ่มีรถมีเรือแหละ เพิ่นก็นี่ก็เพิ่นเอาไปขี่รถนำเพิ่น
อื ม ก็ขี่รถขี่รถหยังไปรถจักรบ่
ขี่รถจักรนำเพิ่นไป
โดยโดยเนาะ
พ่อก็อยากไปอยู่หั้นแหละเพิ่นหักบ่มีรถเด้
ก็
บ่มีรถก็ปะสวนแน่
ว่าแหละ รถจักรมันไปหลายคนบ่ได้เนาะ
โดย
อืม อันใบกวดนี่เบิ่งนี่อยากคือไปห้องหมอบ่อนอันมิตรภาพลาวจีนนั่นบ่เอ้ยบ่อนทางแวงหั่นบ่
ยันแม่นแล้วจ้ะ
แม่นได้บ่อนอันทางแวงเนาะ
โดย
โอ้โดยโดย ก็ลองเบิ่งกินยานี่เบิ่งเนาะ ก็คือมื้อนี้บ่ได้กินแล้วแม่นบ่
โดย
ก็คือได้เพิ่นวางให้กินแล้วตอนอยู่ห้องหมอเนาะ
มีแต่กินตอนแลงบ่มีกินแต่ว่าตอนแลงคือว่ามีกินอยู่บ่
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิเบิ่งให้เนาะ อันนี้น่ะตอนแลงตอนเช้าเด้อ
เพิ่นว่า โดย
ตัวนี้ตอนแลงตอนเช้าสองเวลา หลังอาหาร อันนี้สามเวลาตอนเช้าตอนเที่ยงตอนแลงหลังอาหารคือกันเนาะ
โดย
อันนี้สองเวลานี่ตอนเช้าตอนแลง ตอนเที่ยงคือบ่ได้กินตัวนี้
โดย
อันนี้ตอนแลงอันนี้ ตอนแลงเครื่องเม็ด บิให้กินเครื่องเม็ด
โดยอันนี้ยังแม่นกินกิน
อันนี้อันนี้ก็กิน เช้าแลงนี่นะ เดี๋ยวนี่เพิ่นเขียนบอกเช้าแลง ตอนเช้าตอนแลงอย่างละหลอด
โดย
ตอนเช้าหลอดหนึ่งตอนแลงหลอดหนึ่งอันนี้นะ
โดย
เพราะว่าเฮาก็เบิ่งนำนี่แหละเนาะ เฮาก็ขออนุญาตเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ อยากเบิ่งว่ายาน้องเป็นแบบไรเนาะถ้าสมมุติว่า มีทางผู้ใหญ่เพิ่นมองเห็นอยากช่วยเหลือเข้ามาทางร้านนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ช่วยเหลือได้เพราะว่าเฮาก็เป็นสะพานบุญอยู่แล้วเนาะ
โดย
โดยอีกอย่างน้องก็ กินยานี่ไปก็คือสิบ่เฮิงเนาะไล่บ่ประมาณอาทิตย์หนึ่งสิได้อยู่ดอกเนาะ
เพิ่นว่าว่าสิบห้ามื้อบ่
สิบห้ามื้อเนาะ
สิบห้ามื้อบ่หรือว่า
ประมาณอาทิตย์ปลายเนาะ
โดย
โดยอาทิตย์ปลายก็กินเบิดแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย โอ้ ก็คือแต่ละมื้อนอนใช้สะนอนนี่บ่
นอนนำลูกนี่แหละ
ลูกนอนอยู่นี่
โดยลูกนอนอยู่นี่แหละนอนนำลูก
โอ้ฝนตกผ้าลงมันบ่พาบ่เอ่ย
นั่นแหละ ก็บ่พา เอาผ้าเด้เพิ่นชื่อผ้านี่มาให้แล้วนี่
อืม โอ้ชื่อพายางนี่บ่
เพิ่นชื่อผ้าตังนี่มาให้
ก็ดึงพายางขังเลยแม่นบ่
โดย
โอ้เอาแบบเพื่อนหลังนั้นได้ซะเอ่ย
หลังนั้นนะพ่อนอนนั่นกับลูกเช้าอะนะ
โอ้ ก็เพื่อนหลังนั้นกับแม่ของเจ้าแม่นบ่
เพิ่นขึ้นช่วงเพิ่นแบบซี้แหละบาง เพิ่นเมื่อยเด้
โอ
เพิ่น้ขึ้นชูงแล้วบ่ได้แล้วเพิ่นเมื่อย
เพื่อเฮาสิย่างขึ้นนิดขันขั้นใดเนาะ
โดย
กะนี่แค่นี้เฮาย่วงขึ้นบาทเดียวเนาะมันก็คือว่ามันต่ำแน่
โดย
และอันนี้หากะเฮ็ดบ่หรือว่าเฮ็ดแต่เหิงแล้ว
เฮ็ดแต่หึงแล้วได้
บ่
เฮ็ดแต่หึงแล้วบ่เดี๋ยวจักว่า
อืม ตั้งแต่อาการน้องเป็นพุ่นบ่
แต่ เออเป็นสิบเช้ากว่ามื้อแล้วบ่อยากเป็นเดือนแล้วนะอันนี้เดือนแล้ว
โอ้โดยโดยก็ตั้งแต่ฮู้ว่าตอนน้องเพิ่นเมื่อยเนาะ
แต่กี้นอนหันแต่กี้น่ะนอนนอนแคมป์ตัวนั้น
อืมแคมหลังเก่าตัวอัน
แล
แคมหลังเก่าตัวที่มันเพได้นี่บ่
โดยแล้วม้างเอาตัวนั้นแล้วมาเฮ็ดต่ำตัวนี้ให้เพิ่น
ม้างตัวนั้นน่ะมาเฮ็ดตามบ่อนให้น้องเข็มอยู่นี่
โดย
โอ้โดยกับเพิ่นได้ขึ้นวังต่ำนี่ก็คืออาการมันก็สิบ่เมื่อยปานใดเนาะ
โดย
เพราะว่าขึ้นเฮือนหลังนั้นบัดมันสูงแม่นบ่
สูงแล้วเมื่อยสั่นเด้จ้ะเพิ่นสั่น
อืมโดยโดยเนาะแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
สิแหละก็มีแต่ให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสงสารเมตตาทั้งน้องเข็มเนาะก็ช่วยเหลือมาทั้งเรื่องหืดเรื่องยาเนาะ ถ้าผู้ใหญ่คนใดสงสารเมตตาทั้งน้องเพิ่นกับครอบครัวเอื้อยแหล่เนาะ
โดย
โดยทางเพิ่นก็บ่มีแน่เพื่อนพี่น้องเนาะก็หาเช้ากินค่ำ ก็ทำงานรับจ้างทั่วๆไปเนาะ
โดย
พอได้ซื้อข้าวซื้อน้ำแล้วก็ซื้อหืดซื้อยาให้ลูกนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางเฮาก็ได้แต่มาถ่ายทำให้ทางผู้ใหญ่ เบิ่งเนาะว่า ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิสงสารเมตตาหรือบ่ทางเฮาก็บ่ฮู้เนาะ โดยแต่ก็ส่วนหลายก็ ตอนนี้ก็มีผู้ใหญ่ค่ะเมื่อมาซอยแล้ว ก็ คือเว้าได้เนาะเอ้ยเนาะเพิ่นก็ซอยก็เพิ่นก็บ่ได้ซอยได้ตลอดแม่นบ่
โดย โดย
ก็ซอยเป็นบางเรื่องเนาะ
เป็นบางครั้งเพิ่นก็ได้
บางบางเรื่องบางครั้ง
โดย
ที่ว่าเพิ่นซ้ำเพิ่นซอยได้เนี่ยเนาะ
โดย
โดย หากแต่เพิ่นซอยมาส่ำนี้ก็ดีใจแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
ดีใจแล้ว
ดีใจแล้วแม่นบ่
ดีใจแล้วรู้จักพยาธิลูกก็ดีใจแล้ว
โดย อืม
เฮาก็หาเก็บผักหักหน่อไม้หาขายพอได้โฮมไว้ซื้อยาให้ลูกกิน
โดยก็มีส่ำนี้เฮาก็ไปขอซื้อเพิ่นส่ำนี้เนาะ
โดย โดย
สมมุติว่าอ่ะยาลูกเบิดเนี่ยเนาะมีเงินแสนสองแสนเฮาก็เอาส่ำเงินเฮามีเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
โดยเฮาสิเอาหลายก็บ่ได้เพราะว่าเงินเฮามี
โดย
ส่ำนี้ โดยโดยเนาะ อ่าจะก็คือเว้าหั่นแหละเนาะเอ้ยเนาะคนเฮามันบ่มี ดิ้นรนส่ำใดมันก็บ่มีแม่นบ่
โดย
พอได้แต่ซื้ออยู่ซื้อกิน โดยเนาะตอนนี้ก็คือเว้าหั่นแหละเนาะเวียกการเวียกงานนำบ้านเฮามันก็ เงินเดือนมันก็น้อยแม่นบ่เอ้ย
โดย
เพื่อสิสิ้นเดือนมันก็บ่พออยู่พอกินเนาะ
โดยสิ้นเดือนก็ หาบ่ทันแล้ว
หาบ่ทันแม่นบ่
โดย
เพื่อเพื่อสิ้นเดือนนี่ก็คือ สมมุติว่ายาลูกเบิดแม่นบ่ยังบ่ทันได้สิ้นเดือนซ้ำแล้วบัดนี้เฮาสิไปเอาไสบัดนี้เอ้ย
หาแนวขาย
หาแนวขายหาหยังขายแต่ละมื้อ
หาหน่อไม้หน่อมันไปขาย
โอ
โฮม้ไปเทื่อสิบเทื่อเช้า พอได้ไปซื้อให้ลูก
อืม โดยโดยโดยเนาะ สไลด์ฟังชีวิตเอื้อยเพิ่นนะกะ คิดแต่สงสารพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะเฮาก็ อยากช่วยเพิ่นอยู่หากแต่เฮาก็คือเว้าแหละเนาะเฮาก็บ่มีเนาะ ก็ได้แต่มาถ่ายทำให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งให้สงสารเมตตาแหน่เนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยก็มีส่ำใดก็ซื้อส่ำนั้นแหละเนาะทางเรื่องหืดเรื่องยาก็
โดย
หากแต่ถ้ามีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาก็ คือเว้าได้เนาะเอ้ยเนาะก็คือแบบนี้แหละเนาะ
โดย
ผู้สงสารเมตตาก็คือได้พาน้องเพิ่นไปหาหมอก็คือฮู้อาการของลูกแล้ว
โดย โดย
แต่กี้บ่มีเงินพาไปหาหมอก็คือลูกนี่เมื่อยก็ได้แต่นั่งเบิ่งแม่นบ่
โดยเมื่อยก็ได้แต่นั่งเบิ่งหากิน
อ๋อ
บ่จักแนวเฮ็ดเด้อจ้ะ
บ่จักแนวเฮ็ดเนาะ ก็คือตอนนี้ก็คือฮู้แล้วบัดนี้เนาะ
เมื่อยก็ เมื่อยก็ให้อาบน้ำว่าว่าลูกเมื่อยธรรมชาตินั่นแหละว่า
อืม ก็มีแต่ให้อาบน้ำ
อาบน้ำ
ให้เซาเมื่อย
อาบน้ำให้มีแรง
อ่า อืมแม่พี่น้องก็คิดว่าเมื่อยธรรมดาแหละเนาะเพราะว่าเฮาก็บ่ฮู้อาการเด้เนาะ
โดย โดย
เออโดยโดยแม่พี่น้องเอ้ยจังซั่นแหละเนาะเฮาก็ มาเยี่ยมมายามถามข่าวอาการของน้องเข็มเพิ่น ก็เห็นหลายคู่หลายคนมาถ่ายทำมันได้เอ้ยเอ้ยเฮาก็บ่เคยมาก็มาครั้งแรกก็เห็นน้อง
โดย
เป็นแล้วก็นอนอยู่ซี่แหละเนาะแต่ละมื้อเพิ่นก็เมื่อยก็บ่ได้นอนแม่นบ่
โดย บ่
ก็ว่าเมื่อยอยู่หักแต่นั่งอยู่เนาะ
เมื่อย โดย
โอ
บ้าน้นี่เมื่อยแรงวานนี่ค่ะ เมื่อยแรงกินชั้นผู้ใดวานนี่ค่ะ
อืม บ่จักความเฮ็ดเลยบ่เอ้ยตอนน่ะ
อืม บ่จักความเฮ็ดนะ
ได้แต่นั่งเบิ่งกัน
โดย บ้านนี่เพิ่นยังว่าเพิ่นมาเพิ่นสิเอาไปหาหมอแล้วพร้อมพร้อมมื้อนี้ก็บ่ทัน
เออ
ได้หารถหาเรือนะ
ก็คือมันยังบ่มีรถมีหยังเนาะ
โดยยังบ่มีรถบัด แม่บุญกับเพิ่นก็มีแต่รถจักรเพิ่นก็ได้
โดย อ๋อ
เพิ่นก็ช่วยก็เอารถจักรไปหั้นนะ
โดย
ก็บ่ติเพิ่นดอกเพิ่นก็ยังมี ความใจบุญช่วย
โดยก็มีแต่ให้เอื้อยสู้ๆมีหยังก็เบิ่งกันไปก่อน
โดย
ก็คือซุมเฮามาเห็นแหละเนาะเฮาก็เห็นทางเอื้อยลำบากเฮาก็ได้มาถ่ายทำให้ทางพ่อแม่พี่น้องเบิ่งบางทีอาจจะเพิ่นเบิ่งเห็นหรือว่าอยากช่วยเหลือเข้ามาเนาะ
โดย โดย
โดย ทางเฮาก็ได้แต่วิงวอนทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือเรื่องหืดเรื่องยาน้องเข้ามาพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะแล้วก็ช่วยเหลือทางครอบครัวเอื้อยเพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
ก็บ่แม่นว่าแต่ทางลูกอย่างเดียวเนาะเอื้อยเนาะ เรื่องการอยู่การกินก็แม่นแม่นบ่
โดย โดย
โดยโดยเนาะก็ ซุมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังเฮ็ดนอกจากเผาสวนให้เพิ่น
โดย
อืมโดยโดย ผู้น้องเพิ่นก็นอนแอกแลกอยู่เพิ่นพี่น้องเอ้ยคือสิเมื่อยแฮงเนาะ โอ้โอ้
อืม เมื่อย
<laughs> ก็แต่ละมื้อนี่เพิ่นกินกับข้าวกับน้ำบ่ได้คลำหยังบ่เอ้ย
เมื่อยแล้วนอน บ่บ่ได้คลำแล้วคัน
คือกินได้ปกติแม่นบ่
โดยคันบ่จักหยังแล้วก็บ่ได้คลำ
โอ้แล้วก็ที่ไปหาหมอเพิ่นบอกให้คลำหยังแหน่
กินได้ เพิ่นให้คลำบ่ให้กินเค็ม
บ่ให้กินเค็มบ่ให้กินเผ็ด
โดย
ให้ลดจางลดเค็มลงเนาะ
โดย
โอ้ให้กินจางไว้ก่อนนั่นเจ้าก็ต้มจืดต้มหยังให้น้องกินได้บ่
ได้
อืมต้มจืดแบบอย่างเช่นหมูสับอหยังใส่ผักใส่หยังซี้นะ แบบบ่ต้องใส่เกลือหลายนะ
เฮ็ดบ่เป็นนะมีแต่ต้มข้าวบ่ใส่อันเกลือแหละ
<laughs> โดยโดยเนาะกะ
<laughs> ต้มข้าวบ่ใส่เกลือแล้วให้กิน
เพิ่นก็กินข้าวเหนียวบ่
กิน
โอ้
ข้าวเหนียว
ถ้ามีข้าวเจ้าก็ดีเนาะ
แต่ว่าบ่ได้ถามเพิ่นว่าจะกินข้าวเหนียวหรือกินข้าวเจ้าแหละ
บ่ได้ถามเพิ่นเลยตัวนี้
โดยบ่ได้ถาม
โอ้ก็บ่เป็นหยังเนาะถ้านั่นก็โทรถามเพิ่นก็ได้เนาะ
โดย
โดยโดยไปพี่น้องเอ้ยเฮาก็มาเยี่ยมอาการน้องแล้วก็ป้าเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นหาก็มาแต่หาหมอมื้อนี้เนาะโดยเฮาก็จักในสิว่าแนวใดเฮาก็คือทางเฮานี่ก็บ่เคยมาแหละมาเห็นน้องก็เศร้าใจนำพ่อแม่พี่น้องเนาะเพิ่นก็อายุยังน้อยยังหนุ่มเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
หากแต่ก็บ่ติพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพยาธิมันก็เกิดนำกันกับผู้คนแม่นบ่
โดย
น้อยใหญ่บ่สำคัญเนาะมันเกิดกับผู้คนพ่อแม่พี่น้องในเรื่องนี้เนาะเฮาก็หลีกเว้นบ่ได้มันเรื่องเรื่องธรรมชาติแม่นบ่เอ้ย
อืม โดย
อืมมีหยังก็มีแต่ให้เบิ่งแยงกันไปก่อนเนาะเอ้ยเด้อ
โดย
ทางเฮาก็มาเป็นกำลังใจให้เนาะโดยโดยว่าฉะนั้นเฮาก็สิได้ขอตัวเมื่อเด้อเอ้ยเด้อโดยให้เอ้ยอยู่ดีมีแฮงแล้วก็เบิ่งแยงกันไปก่อนเนาะ
โดยโดย โดย
เฮาก็มีแต่ให้สู้ๆเนาะ
โดย
โดยอ่ะสำบายดีเด้อเอ้ยเด้อ
สบายดี ขอบมุกขอบใจหลายๆที่มาเยี่ยมมายามก็ได้
โดย
ให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็ง
โดย
สาธุ
โดยสาธุเนาะโดยโดยเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ได้มาโอ้ลมกับทางเอื้อยเพิ่นกับทางน้องเข็มเพิ่นก็อ้าเสียเนาะก็เพิ่นก็ได้นอนอยู่กระท่อมหลังน้อยเนี่ยพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็คือเพิ่นอาการเพิ่นเมื่อยขึ้นเฮือนหลังใหญ่หรือว่าเฮือนหลังสูงบ่ได้เนาะเพราะว่าเฮือนหลังสูงเพิ่นเฮ็ดขั้นไดละขั้นไหลหลายขั้นพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยเพิ่นก็ได้ลงมานอนอยู่เฮือนหลังน้อยเนี่ยเนาะก็แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็อยู่เฮือนหลังนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยแล้วเพิ่นก็ได้ม้างเฮือนหลังนี้แล้วก็ได้ไปเฮ็ดกระท่อมน้อยให้น้องเพิ่นเนาะเพราะว่าเฮ็ดต่ำเมียนพ่อพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นสิได้ขึ้นแบบต่ำเนี่ยมันสิบ่ได้เมื่อยพ่อพี่น้องเนาะโดยก็คืออันเฮือนหลังใหญ่หลังสูงเนี่ยก็คือเป็นพ่อเนาะพ่อกับเอื้อยเพิ่นนอนพ่อพี่น้องเนาะแล้วก็ทางเอื้อยแดกับน้องเข็มเพิ่นก็ได้นอนทางนี้เนาะโดยเฮาก็มีแต่มาเป็นกำลังใจให้หรือว่ามาเบิ่งอาการสอบถามอาการน้องเพิ่นไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเนาะแล้วก็ให้ทั้ง เอฟ ซี หรือว่าผู้รักผู้ใหญ่ติดตามเบิ่งอาการน้องเพิ่นในเด้อเนาะว่าตอนนี้เป็นจังใดแล้วเนาะก็คือเพิ่นหาก็ไปหาหมอมาพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ติดตามรับชมเบิ่งเด้อเนาะว่าเพิ่นกินยาแล้วจะเป็นจังใดไข้ขึ้นแน่บ่หรือว่าแนวใดเนาะโดยเพราะว่าเฮามาคุยเพิ่นนำเพิ่นมื้อนี้ก็บ่ได้คุยทั้งน้องเข็มเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ได้โอ้ได้ลมกับแม่เพิ่นเนาะเพราะว่าน้องก็อาการเพิ่นเมื่อยแฮงเนาะก็ตั้งแต่กลับมาแต่ห้องหมอก็มีแต่นอนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นก็ อาการเพิ่นเมื่อยแน่เนาะอีกอย่างกับเพิ่นกินหืดกินยากะยันกล่อมนอนหรือว่าได้ๆเนาะโดยถ้าผู้รักผู้ใหญ่คนใดเห็นเนาะอยากซอยเดือทั้งครอบครัวน้องเข็มเนาะก็ซอยได้เด้อแม่พี่น้องเนาะเรื่องหืดเรื่องยาเนาะโดยทางสาวไลก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่อยากซอยเดือในครอบครัวนี้เนาะโดยป้าตอนนี้ทั้งสาวไลก็ได้ขอตัวเมื่อแล้วแม่พี่น้องเนาะก็ไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อแม่พี่น้องเนาะโดยถ้าสาวไลว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะโดยป้าตอนนี้สาวไลก็สิกล่าวคำว่าสำบายดี